ครับการจัดงานOTOPภูมิภาคปีนี้ตั้งเป้ากระจายรายได้สู่ชุมชนยังไงบ้าง
ก็คือเรื่องการจัดงานโอท็อปภูมิภาคนะครับเป็นการจัดงานโอท็อปต่างๆที่กรมการชุมชนได้มีการจัด ที่เรียกว่าอีเวนท์ที่เราก็เป็นช่องทางการจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการโอท็อปที่เรามีอยู่กว่า 260,000 90,000 กว่า ผู้ประกอบการนี่นะครับ แล้วอย่างงานแต่ละงานก็มีตั้งเป้าแตกต่างกันไปถ้าโอท็อปเทียโอท็อปซิตี้โอท็อปหรืออาชีพเนี่ยเราก็จัดที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่เพื่อให้เกิดการ กระจายไปสู่ต่างจังหวัด แล้วก็ให้โอกาสให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดได้มีโอกาสได้ช็อปสินค้าโอท็อปเนี่ยเราก็ได้จัดงานโอท็อปภูมิภาคขึ้นมานะครับซึ่งโอท็อปภูมิภาคเราก็มีผู้ประกอบการที่มาจำหน่ายกว่า300ล้านค้านะครับทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งอาหารโอท็อปชวนชิมนะศิลปะการแสดงต่างๆในการจัดงานครั้งนี้เรามีในปี 2567 เนี่ย เรามีงบประมาณที่ดำเนินการทั้งหมด4จุด 4 จุดดำเนินการเราก็ตั้งเป้ายอดจำหน่ายไว้เรื่องการไหลหมุนเวียนของ งบ ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่น้อยกว่า100ล้านบาทนะครับซึ่ง100ล้านบาทนี้ก็จะหมุนเวียนไปสู่พี่น้องประชาชน ก็จะช่วยเกิดการ กระจายรายได้ไปสู่พี่น้องประชาชนถือว่ารับหมุนกันไปแล้วก็ไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับในปีนี้นะครับ
ครั้งนี้เนี่ยจะต่อยอดการจัดงานไปยังช่วงปลายปีหรือว่า ครั้งต่อไปยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับกรมการชุมชนก็จะมีงาน จัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ยเป็นงานใหญ่ อย่างน้อย3ครั้งนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะเกิดการจัดงานโอท็อปพิเทียซึ่ง ดำเนินการในเดือนมิถุนายนของทุกปีนะครับแล้วก็งานศิลปาชีพประเทศไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีเราจะดำเนินการในเดือนสิงหาคม2000ของทุกปีนะครับ ในสิ้นปีก็เป็นเทศกาลของฝากของขวัญก็จะเป็นงานโอท็อปซิตี้ซึ่งในปีที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการจัดไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ในงานนั้นเนี่ยเราก็มียอดจำหน่ายกว่า700ล้านบาทนะครับแล้วถ้า ถามว่ามีการต่อยอดไปยังงานต่างๆที่กรมจัดหรือไม่ยังไงนะครับ ซึ่ง งานโอท็อปภูมิภาคเนี่ยเราได้คัดสรรสินค้าตั้งแต่1 ถึง 5 ดาวในงานโอท็อปมิเดียที่จะดำเนินการในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นสินค้าเรียก3 ถึง 5 ดาวซึ่งก็จะต่างกันความต่างในเรื่องของสินค้า เล็กน้อยนะครับ ซึ่งใน3 ถึง 5 ดาวที่มาขายในงานโอท็อปภูมิภาคเมื่อเขาได้มีโอกาสได้ไปขายให้กับคนต่างจังหวัดคือ ต้องเข้าใจว่ารสนิยมของแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับการขายสินค้าเนี่ยเราก็อยากให้ประชาชนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ว่าไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรก็ทำนะแต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยมันต้องดูผู้บริโภคเป็นหลักชีวิตสินค้าให้ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าดังนั้นถ้าเขาได้ไปในแต่ละภูมิภาคจะรู้ว่าคนภาคเหนือชอบสินค้าแบบไหน เอาข้าวแตนขายคนเหนือนั้นจะขายได้ไหม เขาก็มีกินอยู่แล้วเราก็ต้องเกิดการแลกเปลี่ยนเช่นเอาสินค้าจากภาคใต้พวกผลิตภัณฑ์จาก แปรรูปจากอาหารทะเลไปขายคนเหนือเนี่ยอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนไม่ใช่แลกเปลี่ยนความรู้อย่างเดียวแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยนะครับ
อยากให้ท่านเชิญชวนไปร่วมงานโอท็อปภูมิภาคหน่อยครับ
ครับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับขอเรียนเชิญผู้ที่พี่น้องประชาชนที่สนใจสินค้าโอท็อปสินค้าที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสินค้าที่เกิดจากความตั้งใจ ของประชาชนของผู้ประกอบการที่จะรังสรรค์สินค้าเพื่อให้พวกเราได้กินได้ใช้นะครับ ซึ่ง ในงานนี้นอกจากว่าเราได้มา ช็อปสินค้าโอท็อปแล้วเราจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราแต่คนที่มาช็อปในงานก็ยังมีโอกาสนะครับได้รางวัลพิเศษจาก การจัดงานเป็นทองคำ หนัก2สลึงกับทองคำหนัก1บาทในทุกจุดที่ดำเนินการครับจำนวน4จุดครับเริ่มที่จังหวัดสุรินทร์นะครับต่อด้วยสุโขทัย ต่อสุรินทร์แล้วก็นครสวรรค์แล้วก็สุโขทัยแล้วก็ปิดท้ายด้วยกระบี่นะครับทุกจุดเราก็จะมี รางวัลให้ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนที่มาช็อปในงานนะครับนอกจากได้สินค้ากลับบ้านแล้วยังอาจจะได้โชคดีได้ทองกลับบ้านด้วยนะครับก็ฝากเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนทุกคนครับฝากท่านสื่อมวลชนได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าว่าเราจะมีรายได้จากการจัดงานครั้งนี้เนี่ยยังไง
จำนวน4ครั้งเราตั้งเป้ายอดจำหน่ายว่าไม่ต่ำกว่า100ล้านบาท ไม่น้อยกว่า100ล้านบาท ซึ่งก็เป็นเป้าที่ท่านว่า ก็สูงเหมือนกันนะครั้งหนึ่งเฉลี่ยแล้ว25ล้านบาทนะ แต่เป็นยอดที่เราต้องตั้งไว้สูงแล้ว เราคิดว่าตอนนี้ เศรษฐกิจประเทศไทยกำลังจะกลับมา ก็อยากจะให้ ต้องตั้งเป้าไว้สูงนิดหนึ่งนะครับ
ที่ผ่านมานี่เรา ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดเนี่ยเกินเป้าไหมคะ
ก็
ได้ตามเป้า
ได้ตามเป้าครับอย่างเช่นงาน OTOP City ที่ผ่านมาเราตั้งเป้าไว้500ล้านเราได้ยอดจำหน่าย740ล้านบาทเศษนะครับก็จะเกินเป้า ก็คิดว่าก็เลย มีความคิดว่าสินค้าโอท็อปก็เป็นสินค้าที่คนไทยตอนนี้เริ่ม อยากจะใช้อยากชิมอยากจะช็อปแล้ว
ขายรายปี
การจัดงานโอท็อปครับซึ่งนอกจากสินค้าโอท็อปที่เราไปจำหน่ายกว่า300ร้านค้าแล้วก็โอท็อปชวนชิมอีกใน300ร้านค้านี้ก็จะมีโอท็อปชวนชิมไป30ร้านค้าครับ30ผู้ประกอบการซึ่งก็เราคัดสรรจากผู้ประกอบการต่างๆทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะภาคใดภาคหนึ่งใน300เนี่ยก็ทุกภาค ทุกผลิตภัณฑ์ทั้ง5ประเภทนะครับทั้งอาหารเครื่องดื่มของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกผ้าและเครื่องแต่งกายสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะครับ ครบทั้ง5ประเภทความหลากหลายของสินค้านะครับแล้วแต่ละครั้งก็จะ มีสินค้าที่ ที่เป็นที่สนใจเป็นแม่เหล็กในการที่จะดึงดูดคนเข้าไปที่ชมงาน อาจจะ แต่ว่ารับรองว่า มีความหลากหลายแน่นอน
ขอบคุณครับ